ในแอมก้นใส่ค่ะ
สวัสดีครับป๋าโกสุริโยบานทาครับหวัดดีตอนย่ำแรงๆครับกลับมาจากตลาดครับ
ทางคนท้องจ้ะมีคนท้อง ก็แม่ตัวน้อยมาน้อยแม่แม่
กลับมาจากตลาดแล้ว
คือพอดี
พอดีพอดี
มีคนมาถ่าอยู่นี่ครับพี่น้องครับ
คนผู้ใหญ่กับยาย
ผู้ใดมาถ่าอยู่นี่
มันมันก็เลยกลายเป็นเจ้าผู้น้อยแต่ว่าพอดี
ผู้ใดเนาะหวัดดีครับผม
อ๋อสวัสดีค่ะ
โอ้ผู้ไหลผู้ไหลผู้ไหลเนี่ย <laughs> พี่น้อง
มาจอบค่ะ มาจอบลูกสาว
คุณครู่บ่เนี่ย
ตามลูกสาว
คุณครู่จากอำเภอเส
ค่ะ
โอ้เพิ่นหูว่าป๋าโกอยู่นี่ อยู่กับลูกสาวครับ
สวยไหม
นั่น
ข้างหลังก็มีนะคะอย่างค่ะลำเพลิน
นั่น นั่น ล่าสุดพี่น้องครับอดบ่ได้แล้วพี่น้อง
สวย
อ่ะพ่อลองดูสิ
มาแล้วมาแล้วครับ
ใส่ได้ไหมเสือลูกสาว
เสือลูกสาวมาแล้วครับ พี่น้องครับ
ถ้ามันใส่ไม่ได้เราก็จะได้เปลี่ยนไป
ได้ก่อนเลยนะ
รุ่นแรกมาแล้วครับ มาประมาณสองร้อยตัว ครับยังบ่ขายครับ แจกอยู่ครับ ตอนนี้แจกอยู่
สองร้อยนะครับ
สองร้อยตัวได้ครับ เด้อพี่น้องครับ อันนี้ลูกลงทุนเองครับ
ลองดูว่าได้ไหม
พี่น้องครับบ่แพงน้ำครับ
จะได้เปลี่ยน
ตัวละสามร้อยใช่ไหมลูก
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบครับ พร้อมส่งหรือว่าไม่เกี่ยวกับส่งเลย
ความรู้สึก
พร้อมส่งนะครับ
ถ้าหมดถ้าเบิดกะเดี๋ยวออกมาอีก
ใช่อันแสดงว่าได้
ถ้ามูถ้าเบิดก็เอามาอีกกันเลย
ต้องสั่งก่อน
ขอบคุณ
หมดแน่นอน
ขอบคุณทุเรียนจาก
โอ้ นี่แม่ฮักเป็นเอาอะไรมาให้ลูก
แม่ คณารักษ์นะคะ
อันนี้ทุเรียนลูกไม่กินลูกลูกให้
แล้วก็ได้นี่แหละมา
พ่อ
ป๋า
ฝาก
อ๋อลูกไม่
โอ้ย
มีแคคตัส
กินใช่ไหม
ลูกไม่กิน
เฮ็ดผอ
กลัวอ้วน ได้เฮ็ดพอครับ
แม่แต่ก่อนหนูมีความฝันว่าหนูอยากเป็น
ลูกที่กินแนวนี้ครับ พี่น้องครับอีหยังนี่
อนุน่าจะเลี้ยงง่าย
มันกินได้บ่ลูกนี่
มันจะไม่ค่อยตาย อันนี้ทนแดดทนฝนอ่ะ
โอ้ แต่บอง ปกติแล้วเราทำขายใช่ไหมหรือไงหรือเพาะ
ผักนี่ลูกกินได้แต่ทุเรียนลูกกินไม่ได้ต้อง
เพาะเอง
ยังไง
ไปให้พ่อโก้
ปลูกมี
ปลูก
อ่ะ
ก็มีบางคนที่ไปเอาก็มีค่ะ
โอ้ครับ
ทั้งขาย
นี่อาจารย์เพิ่นอยู่โรงเรียนเสรภูมิ
โรงเรียน บ่ค่ะศิษย์เก่าเสร็จแล้วพุ่มอยู่ แต่ว่า
ไปไปไปเป็นครู
เป็นครู่อยู่บ้านหนองกรุงค่ะ
บ้านหนองกรุงอยู่เสคือกันบ่
เอาจะพาไปหาหมอไม่ใช่เหรอไปฉีดยาเนี่ย
ค่ะอยู่เสคือกัน
อยู่อยู่บ้านเจ้าของบ่ล่ะบ้านเกิดเจ้าของบ่โอ้ยดีดีอยู่บ้านเกิดครับ
ค่ะบ้านเจ้าของบ้านหนองกรุงบ้านเจ้าของ
นี่เพิ่นมาครับ คู่ชีวิตเพิ่นครับ แม่นบ่หรือน้องชาย
ค่ะกับคู่นาด <laughs> คู่ชีวิต
นี่ก็คู่คู่คือกันบ่
ค่ะ
มันเป็นหยังคู่คือมักเอากับคู่เด้ไง
สงสัยไม่ได้ไปทางอื่นพ่อ
บ่
ค่ะ
แหม่เพิ่นว่าเพิ่นเห็นคลิปปาโก้ว่าซั่นน่ะ
ก็เลยตามมา
ก็เลยตามมาครับ ตามห้อยปาโก้แต่จริงๆแล้วเพิ่นบ่ได้มาหาผมดอกครับนี่
นี่เขามาหาคนนั่งนี่
พุ่น
หมู่บ้านนี่หนูขับรถพ่อกูเด้อ
มื้อวานอยู่ไสมื้อเช้านี่
อ๋อ
เอาแล้วฝันแล้วลูกข้อย
ฝันอยู่มันก็ตื่นตื่นแล้วไป
ลืม
อือห้องก็ตื่น
ลืมค่ะมื้อเช้า
จังหลาย
อืม
อืม เสื้อล็อตแรกครับ ผู้ใดคนแรกก็คืออาจารย์ครับ อาจารย์มันชื่อหยังครับ
คณารักค่ะ
โอ
คณารัก
้อย่าอิจฉาเราเด้อพี่น้องเอ้ย้
โอ ที่โอนนี่คือ
ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้ว
นะ พ่อจำได้
ผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วครับ
ค่ะ
มีสองร้อยตัวครับ
ที่ไปหาอยู่บ้านดู่แล้วพ่อรอบ
ใช่ใช่
มีสองร้อยตัวล็อตแรกครับ
นั้นค่ะ
ท่านกับท่านบ่ท่านกับตัวไผตัวมันเด้อ
สวยมากเลย
ครับ
สวยสวย
อันนี้เป็นเสื้อที่ลูกสาวลงทุนลงแรงแงงครับ กำไรบ่หลายดอกพี่น้อง
แล้วที่แรกบอกว่าเป็นสีม่วงไม่ใช่
ยังย่านตะบทันอยู่
เออลูกไม่ได้ขายกำไรครับ
เนี่ย
เอาอยากให้ เอฟ ซี คือสิเฮ็ดแจกก็เฮ็ดแจกได้อยู่แต่พี่น้องแต่มันเฮ็ดแจกบ่ไหวดอกผู้นั้นผู้นี้นี่นั่นเนาะ
ค่ะ
เออต้นทุนก็จะสองร้อย
รุ่น
สี
กว่าแล้ว
แรกก็ต้องก็ต้องเป็น
อย่างนี้แหละ
ครับ
สีที่ลูกมัก
ใช่
อืม
เหมาะกับวัยรุ่นก็สี
แต่ว่า
เดี๋ยวเอฟซี
รุ่น
นี้แหละ
อยากได้สีใดก็จังเม่นมาครับพี่น้องครับโอ้ยโหสามหูเป็นตัวอยู่นี่
สีเหมือนน้องอยู่
สีมันน้องนี่ครับครับ
อันนี้ข้างหลัง
อืมแหมสุดยอดอีหลีครับพี่น้องคนยังมางามแต่งามกว่าตัวจริง
ตอนนี้แล้วพ่อ
เออ
งามกว่าตัวจริงครับ
หันมาตอนนี้แล้วพ่อ
<laughs> บ่ทาย <laughs> งามกว่าตัวจริงเด้พี่น้องอันนี้อันนี้ สอง เอ็กซ์ ใช่ป่ะหรือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล
อันนี้สอง เอ็กซ์ค่ะ
สองสอง เอ็กซ์ ครับ
อันนี้น่าจะเป็น X
อาจารย์เป็นคนจอเนื้อในจักหน่อย
ใช่
ครับพี่น้องครับ
อันนั้นเอ็กซ์
เอ็กซ์ แอลครับอืมเอาสนับสนุนกันไปพี่น้องไง
แอล พอดีมันใส่เสื้อเบอร์สอง
ใช่แต่ตอนที่ไปหาที่เห็นซื้ออะไรไปฝากอยู่ฝากฟ้าใส
อืม
แล้วก็เนเน่ด้วยว่ะ
ค่ะ ใช่
ใช่
เอ้าเห็นเรารอบนึงแล้วตัวเราไปหาเฮาอยู่
เออ
อ่า
อืม
เออใช่ใช่
ไปหารอบนึงแล้ว
ซื้อโดนัทแล้วก็ให้คะแนน
ก็ซื้ออะไรอีก
อืมเราไปหาจำหน้าอาจารย์เราได้อยู่
น้องฮักแพงกับฟ้าใสอะไรนะ
ใช่ใช่
จำหน้าอาจารย์เราได้อยู่
ดูในคลิปอยู่
ก็ปักตาลไปฝากพ่อโก้ก็แม่
อืม อืมแม่นกินบ่ทันแม้แต่เสียดายกินบ่ทัน
พ่อปุ้ยนะคะ มันนั่นอยู่นำแรงเนาะมันอยู่งาน
แม่น โอ้แต่เสียดายแหม
หาเวลากินยาก
แม่นแต่ว่าบักอันนั้นบ่ได้กินเด้อลิ้นจี่
เป็นยังค่ะ
อืม
กินบ่ได้
แม่ติ๋มเอาไป <laughs>
โอ้
นี่อย่างมัก
เจ้าได้กินบ่บักลิ้นจี่
มักตาล
หน่วยบักใหญ่นึงเนาะ
อ๋อค่ะ
แม่นบ่ลิ้นจี่ก็ของเจ้าเออบ่ได้กินแก้ตัวใหม่เด้อ
แม่นค่ะแม่น
<laughs>
เปิดวงค่ะ เปิดวงเจอกันสามสิบเอ็ด
โอ้สุดยอดอีหลีปาโกเถียงกินเถียงอยากเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวกันดีสามสิบเอ็ด
พ่อไปไหมสามสิบเอ็ด
มานี่ผมยังมาครั้งแรกนะเนี่ยผมมาเนี่ยผม
เจอกัน
แม่ติ๋มเราสิว่ามึงมึงโยนขี้ใส่กู
อันนี้ก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะ
ไม่เคยนี่มาเพราะลูกสาวเนี่ยมากับ
เลย
น่ะ
ทนาย
อืม
นัดกันมา
ยังชมพ่ออยู่ว่าเห็นนั่งอยู่หน้าเต็นท์น่ะ
อืม
เออ
ป้าดพ่อคือสุดยอดแท้
ยอมยอมใจอีหลีเนาะ
มีสองเฒ่านำอีกผู้หนึ่งพ่อใหญ่วี
แม่ อ๋อ
พอที
พ่อพ่อพี่เพิ่นบ่ได้มา
แสงระวีการ
อ๋อพ่อใช่ใช่พ่อ
อ๋อ
มามา
แสงระวีการน่ะ
อืม
ที่บอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์
แม่นขี่มอไซค์ไปฮอดพุ่น
จ้านั่นแหละ
แล้วมื้อวานก็ขี่มอไซค์ไปขอนแก่นไปหาซื้อถุงซื้อหยัง
ชื่นชมเลย ซื้อถุงมาห่อเงินหา
แม่น
อ่า
น่ะ
เราโทรหาผมอยู่ผมทำท่าบ่ได้ยิน
ค่ะ
ถ่ายคลิปอยู่กลับมาพี่เลยว่าโอ้ยข่อยไปซื้อถุงว่าซั่นไปไสล่ะขอนแก่นว่าซั่นโอ้โอ้เจ้ามันเก่งอยู่แล้วมา
สุดยอดอีหลีพ่อแสง
ขนาดพัดเอขนาดไสวะมื้อนั้นก็ยังขี่มอไซค์ไปเนาะผมเลยงึดใจเราแฮง
กรุงเทพอยู่แล้ว
เนาะไปกรุงเทพตอนไปทัวร์น่ะเนาะ
ใช่ก็
น่าจะเป็นบางพีหรือเปล่า
จ้า
ที่ที่นั่นที่เขา
เราถือเบอร์เนาะเรามีแห้งเนาะถือเบอร์แสนกว่าบาทไหม
โอ้
เราไปให้คำมั่นสัญญากับคันคันพ่อถือเบอร์พ่อที่ไป
<laughs> พ่อก็ต้องไป
เออโทรหาข่อยได้เช้าเลยพ่อโก้ผมกำลังไปได้ฮอดเขาใหญ่เพิ่นว่า
จ้า
เอาเจ้ามาเฮ็ดหยังผมบ่ฮู้เด้ว่าผู้ใดถือเบอร์บ่ถือเบอร์เนาะเพราะว่าผมบ่เล่นเอ้า
เมื่อคืนเมื่อคืนไผ่เนี่ยมีแม่อุบลบ่ค่ะที่
ใช่ใช่แม่อุบลแม่อุบลแม่อุบล
ใช่เนาะจ้ะเคยเห็นกันกันอยู่ในหันก็เลยหู
ก็ไปนั่งอยู่นั่นแหละ
ก็เฮ็ดเลาเฮ็ดข้าวต้ม
เฮ็ดมาไล่ซอยน่ะ
แม่นจ้ะกับลูก ลูกก็ครู
อื
สอนอยู่ทางใดบ่รู้ร้อยเอ็ดบ่เมืองสรวงหรือทางใดบ่
ม
พ่อเปิดพัดลมหน่อยโอ้ฝนสั่งตกแต่ไง
เปิดวงมันก็สิได้พ้อกันอีกรอบ
ฝนตกได้วันนี้
อืม
หนึ่ง
จ้ะ
แต่ว่าหนูนี่สิแม่นเที่ยวมาบ้านผู้ใดบุจอบเอาแบบไปหาลูกอาทิตย์หนึ่งจั่งสามสี่มื้อ
ช่วง ช่วงอันนั้นก็ ไล่พอให้หายคิดถึงแม่จักหน่อย
ต้องให้ต้องให้ลูกไล่ทุกมื้อเดี๋ยวไปก็แม่
แม่น
ค่ะ
ติ๋มเดี๋ยวพ่อปุ๋ยเราจัดการเอง
พอให้พ่อฮักแม่ฮักเลยหายคิดถึงจักหน่อย
ช่วง
แม่นไม่ไม่ไล่ไม่ได้ครับ
ช่วงซ้อมนะช่วงเดี๋ยว
พ่อ
ค่ะ
กระแสกำลังมาครับ
เดี๋ยวพ่อปุ้ยเขาจัดการเองพ่อปุ้ย
จ้าหั่นแหละ
บ่ไล่เขาก็โทรมาด่าข่อยทุกมื้อแหล้วเนาะเจ้าบอกลูกเจ้าจั่งใด
เออ
หนูอยากให้อยู่กับผู้ใหญ่ล่ะอยากให้อยู่กับแม่ติ๋มไว้บ่อยากให้ออกไปอยู่แต่เด็กน้อยเอง
อืม อืม
อืม
เพราะเด็กน้อยบางเที่ยพากัน
อยู่กับแม่ติ๋มมาดีแล้ว
แม่นอยู่
ไล่อะ มันก็
เพราะว่าเวลาสอนเพลงอะไรปุ๊บ
มันก็บ่ดีแหมค่ะคือจั่งเราเห็นแล้วหนูย้านเด็กน้อยมันมันอยู่นำกันแล้วมันอดบ่ได้
จ้า แม่น
แม่แม่อยู่กับแม่ติ๋มนี่เขายังสอนเพลงหรืออะไรได้ปุ๊บ
ใช่เนาะมีผู้
แม่น
แม่น
เวลา
อยู่หั้นแหล้วเพราะอาทิตย์อิหยังก็สิอยู่หั้นล่ะแต่ยังบ่รู้ว่าใครจะได้ไปยังไงมายังไง
ใช่พออาทิตย์ แต่พ่ออาทิตย์ก็บอกเขาจะต้องไปก็เดี๋ยวนะให้ติดวงไปก่อน
อืม โปรดติดตามตอนต่อไปพี่น้องครับมีแต่แนวน่า
พ่อเลาก็
อ้าวถ้า
สนใจมีแต่แนวน่าเบิ่ง
ถ้าถ้าถ้าพ่อไม่ไปพ่อไม่คิดถึงลูกสาวแล้ว
อืม
โอ้ยไม่ไปไม่ได้คิดถึงลูกสาวว่า
ทารุ่นทารุ่นรุ่น
นะ
ถ้ารุ่นครับถ้ารุ่นพ่อโก้นำครับ
ทารุ่นว่าก
กระแสกำลังมาครับกระแสกำลังมาตีเหล็กต้องตีตอนร้อนๆเนาะหนุ่มโจว่าเอาจัดไปพี่น้องครับอย่าปล่อยให้มันจบแล้วก็ให้มันหายไปเนาะ
จ้ะ
มันต้องต้องปิดช่อง YouTube คือกันครับคันได้ถ่ายแล้วก็ต้องถ่ายต่อเนื่องยามบ่ได้ก็ต้องมีจักคลิปสองคลิปถ้าเลิกถ่ายไปเลยเนี่ยมันจะไม่ดีดมันจะไม่โชว์มันจะบ่แจ้งเตือนให้ผู้อื่นหรือให้ เอฟ ซี เราได้เห็นได้ได้เบิ่งกันครับ
เป็นกำลังใจให้เบิดทุกคนล่ะศิลปินในวงก็ได้เนาะ
ครับผม
จ้า
โอ้บ่ว่าแล้วครับ
จ้า สู้ๆไป
เพิ่นเอาอันไหนก่อนแกงเห็ดเผาะบ่ติ
ต่างคนต่าง อันนี้
แกงแกงหน่อไม้ใส่เห็ดครับพี่น้องครับครับ
ชื่นชมหมดทุกคนมีความสามารถหมดเลยเก่งค่ะโอ้สุดยอดบ่ธรรมดาเด้
สุดยอดดีๆครับอาจารย์เพิ่นมาจากเสลภูมิครับมาหาอีหล่าฮักแพงครับเอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับสาวน้อยเพชรบ้าน
มีแต่ผู้มีความสามารถทั้งนั้น ค่ะ ค่ะเก่งยอมรับทุกคนเลยแม่ชื่นชมหมดทุกคนเลย
หมอลำเพลินเนาะสาวน้อยเอ่อสาวน้อยเอ่อ
แต่ว่าพากันต้องหากันเรียนเรียนอีกหลายอย่างค่ะ
ลำเพลินโชว์พี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ
จ้า
พ่อก็เรียนอีกหลายอย่าง
ฮักแพงวรัญญาพรสวัสดีครับ
เด็กน้อยอยู่
ค่ะ